10 อันดับนักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นขายแพงมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรจะมีใครกันบ้างค่าตัวเท่าไหร่บ้างไปรับชมกันครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับ10 อันดับนักเตะนะครับที่ลิเวอร์พูลขายและได้ราคาแพงที่สุดเลยในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งจะมีใครกันบ้างจะมีคนที่คุณนั้นชื่นชอบหรือไม่เพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่าเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ19 บาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง69 บาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมายและยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายหลากหลายด้วยนะครับเช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก add ไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดอย่าลืม add ไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยเริ่มต้นที่อันดับที่ 10 กับแดนนี่อิงนะครับในฤดูกาล 2019-2020 กับค่าตัว 25.1 ล้านยูโรแน่นอนแหละว่าอิงนั้นนะครับเป็นนักเตะคนหนึ่งเลยที่ลิเวอร์พูลนั้นเซ็นมาฟรีแต่ในตอนนั้นเนี่ยแดนนี่อิงนั้นเนี่ยก็ยังอยู่สถานะดาวรุ่งอยู่นะครับก็ต้องมีจ่ายค่าชดเชยบ้างจริงๆอิงเนี่ยนับได้ว่าเป็นกองหน้า1คนเลยที่มีความคมนะครับ potential ดีมากๆแต่ประเด็นเนี่ยอาการบาดเจ็บของอิงนั้นทำให้เขานั้นนะครับไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของลิเวอร์พูลได้และเพื่อนๆในทีมนั้นก็ค่อนข้างเชียร์นะครับและสนับสนุนในตัวของแดนนี่อิงด้วยนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องย้ายออกไปจริงๆแล้วก็จะมีช่วงเวลานะครับที่เล่นดีด้วยนะตอนย้ายออกไปนะครับแต่ในท้ายที่สุดมันก็ยังไม่สามารถไปในระดับนะครับที่แฟนหงนั้นคาดหวังได้สำหรับแดนนี่อิง ไปต่อที่อันดับที่ 9 มามาดูซาโก้กับค่าตัวไปต่อที่อันดับที่ 9สำหรับมามาดูซาโก้ฤดูกาล 2017-2018 กับค่าตัว 28.2 ล้านยูโรแน่นอนว่าซาโก้นั้นเนี่ยช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็ถูกสลับเนาะเล่นเป็นตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างนะครับในยุคของคล็อปแต่ประเด็นเลยนะครับซาโก้นั้นมักจะมีปัญหาเรื่องระเบียบวินัยนะครับและวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยมาสายนะครับและยังไปเล่นถ่ายคลิปนะครับแบบว่าล้อเลียน feel แบบนั้นและกันต่อหน้าคล็อปหลังจากนั้นซาโก้ถูก drop นะครับแล้วก็ถูกยืมและขายไปในที่สุดนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกองหลังและกันสำหรับผมนะ potential ค่อนข้างดีนะครับแต่เรื่องระเบียบวินัยนั้นเนี่ยถือว่าไม่ได้เลยสำหรับคล็อปเลยทำให้ถูกเฉดหัวออกไปนะครับก็นับได้ว่าเป็นกองหลังหนึ่งคนที่แอบเสียดายนิดๆละกันนะแต่หลังจากที่เขาออกไปจากลิเวอร์พูลก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีอีกเลยไปต่อที่อันดับที่ 8สำหรับคริสเตียงเบนเทเก้นะครับกับฤดูกาล 2016-2017 ค่าตัว 31.2 ล้านยูโรแน่นอนว่าเบนเทเก้นั้นเป็นกองหน้า1คนเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลซื้อมาแพงสไตล์การเล่นก็ไม่เหมาะกับลิเวอร์พูลและพอขายเนี่ยก็ขาดทุนด้วยนะครับเพราะว่าซื้อมาแพงมากกว่านี้โดยเบนเทเก้นั้นเนี่ยถ้าภาพจำของผมละกันนะครับก็คือเป็นนักเตะเนี่ยที่ตีลังกาและการปั่นจักรยานอากาศและยิงเข้าไปนั่นคือภาพจำเดียวเลยสำหรับผมสำหรับเบนเทเก้ส่วนอย่างอื่นนั้นถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับคือก่อนมาก็งงว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงซื้อมานะครับเพราะด้วยสไตล์การเล่นของเบนเทเก้นั้นค่อนข้างที่จะไม่เข้ากับลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำและไปที่อันดับที่ 7สำหรับซาดิโอมาเน่นะครับฤดูกาล 2022-2023 กับค่าตัว 32 ล้านยูโรแน่นอนว่ามาเน่นั้นประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับได้ทุกแชมป์มาเลยนะครับในการเล่นกับลิเวอร์พูลและในฤดูกาลนั้นมาเน่ตัดสินใจนะครับในการไปหาความท้าทายใหม่โดยการย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งแฟนหงส์นั้นก็ต่างยินดีนะครับกับการไปของมาเน่ไม่ได้หมายความว่าดีแบบว่าเอ้ยไปเลยไปเลยเล่นไม่ดีนะครับแต่หมายถึงยินดีแล้วกันว่ามาเน่นั้นนะครับเลือกตัดสินใจในการไปอนาคตของตัวเองนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไปมีเรื่องกับซาเน่อีกแล้วก็เกิดปัญหามากมายสุดท้ายนั้นก็ต้องไปอยู่ที่ซาอุไปต่อที่อันดับที่ 6 นะครับสำหรับคุณชายชาบีอลอนโซฤดูกาล 2009-2010 ค่าตัว 34.5 ล้านยูโร อันนี้ถือว่าซื้อกันนานแล้วนะตั้งแต่ 2009-2010 ปาไป 15-16 ปี แต่นะครับค่าตัวในตอนนั้นถือว่าสูงมากๆเลย โดยแน่นอนว่าอลอนโซนั้นเนี่ยเป็นสุดยอดกองกลางนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นเคยมีนะครับการคุมบอลจ่ายบอลต่างๆ มากมาย ด้วยสิ่งที่ทำให้อลอนโซนั้นเลือกและตัดสินใจนะครับย้ายออกจากลิเวอร์พูลมันเป็นความแตกร้าวนะครับในฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับที่ทางด้านของราฟานั้นต้องการได้แกเรตเบรี่มาและในตอนนั้นลิเวอร์พูลไม่มีเงินนะครับเลยตัดสินใจจะขายอลอนโซแต่ท้ายที่สุดดีลไม่เกิดขึ้นนะครับและทำให้ปีถัดมานะครับอลอนโซก็น้อยใจนะครับแล้วก็ตัดสินใจในการย้ายไปมาดริดเรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่แฟนหงส์นั้นยังเสียดายจนถึงทุกวันนี้เพราะหลังจากการไปนะครับของอลอนโซหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับขาดคนที่คอยคุมแดนกลางให้กับทีมนะครับนับว่านะครับเป็นความเสียหายระดับต้นๆเลยละของลิเวอร์พูลในตอนนั้นไปต่อที่อันดับที่ 5สำหรับฟาบินโญฤดูกาล 2023-2024 ค่าตัว 46.7 ล้านยูโรนะครับก็ฟาบินโญนั้นนะครับนับได้ว่าเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในรอบ 10 กว่าปีเลยแล้วกันนะครับผมจะไม่เทียบนะว่าดีกว่ามาเชลโน่หรือเปล่าแต่นะครับฟาบินโญนั้นถือว่าเป็นกองกลางคนสำคัญของลิเวอร์พูลเลยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถคว้าทุกแชมป์ได้โดยแน่นอนว่าฟาบินโญเนี่ยฤดูกาลก่อนหน้านี้ 1 ฤดูกาลก่อนย้ายออกไปเนี่ยฟอร์มก็ drop ลงไปเยอะนะครับปกติก็ช้าอยู่แล้วและก็ช้ามากกว่าเดิมและเมื่อนะครับมีดีลจากซาอุมานะครับจึงทำให้ฟาบินโญนั้นตัดสินใจไม่ยากนะครับก็เลือกที่ย้ายไปซาอุนับได้ว่านะครับก็เป็นการจากกันด้วยดีและการสับลิเวอร์พูลกับฟาบินโญนะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโละนะครับแดนกลางหมดเลยนะครับยกเครื่องทีมเนี่ยแทบทั้งหมดไปต่อที่อันดับที่ 4 นะครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสฤดูกาล 2010-2011 กับค่าตัว 58.5 ล้านยูโร นับได้ว่านะครับตอเรสนั้นเป็นโคตรกองหน้าคนหนึ่งเลยนะครับในยุคที่ผมดูในตอนนั้นโอ้โหเป็นกองหน้าที่เล่นได้สวยงามมากๆ speed ต้นดีจบสกอร์เฉียบคมนะครับเป็นกองหน้าคนหนึ่งที่สมบูรณ์แบบและ perfect มากๆสำหรับลิเวอร์พูลแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงท้ายๆของตอเรสนั้นเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับและเห็นชัดว่านะครับฟอร์ม drop ลงไปประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเทียบนะครับกับสิ่งที่ลิเวอร์พูลเสียตอเรสไปเป็นอะไรที่มันสูญเสียมากๆเลยแฟนลิเวอร์พูลในตอนนั้นเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะครับอันนี้พูดจริงนะผมในตอนนั้นซึมไปเลยนะเพราะตอเรสเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของลิเวอร์พูลนะครับและเขาตัดสินใจในการย้ายไปเชลซีนะครับเพราะคิดว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยไม่มีความทะเยอทะยานสักเท่าไหร่นะครับก็จากกรณีเนาะก่อนหน้านี้นะครับขายอลอนโซไปและฟอร์มที่ drop ของทีมนะครับและทีมดูเหมือนจะไม่เสริมทัพใครขึ้นมาเลยตอเรสก็เลยคิดแหละครับว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขานั้นนะครับจะต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพราะในตอนนั้นตอเรสเนี่ยได้มาหมดแล้วนะแชมป์โลกก็ได้มาแล้วนะครับแชมป์ยูโรก็ได้มาแล้วไม่แปลกใจเลยที่เขานั้นจะตัดสินใจสิ่งนี้ ไปต่อที่อันดับที่ 3 นะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงฤดูกาล 2015-16 กับค่าตัว 63.7 ล้านยูโรนะครับเป็นนักเตะ1คนนะครับที่แฟนหงนั้นโคตรเกลียดเลยนะครับเป็นจูดาสเลยล่ะสำหรับแฟนหงทุกคนเป็นเพราะว่าสเตอร์ลิงนั้นนะครับตอนออกจากลิเวอร์พูลเนี่ยก็ทำตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กดดันสโมสรให้เอเย่นมาพูดต่างๆมากมายเลยนะครับและแน่นอนว่าด้วยความเป็นเด็กปั้นของทีมโอเคแหละสเตอร์ลิงเยาวชนเนี่ยเขาอยู่ควีนปาร์คมาก่อนนะก่อนย้ายมาลิเวอร์พูลแล้วก็มาดังนะครับในยุคซัวเรสนั่นแหละซึ่งแน่นอนว่าฟอร์มการเล่นของราฮิมนั้นดีมากๆและพอซัวเรสไม่อยู่กับทีมปั๊บก็คือจะเป็นตัวแบกคนต่อไปแล้วแต่ปรากฏว่าเขากลับแบบว่าให้เอเย่นเนี่ยมาเล่นแง่นะครับกับลิเวอร์พูลจนในท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจในการขายจริงๆเนี่ยตอนสเตอร์ลิงไปแมนซิตี้เนี่ยก็เล่นดีประมาณนึงหมายถึงว่าผลงานดีแต่ถ้าถามว่านะครับดีถึงขนาดเวอร์อะไรหรือเปล่าก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเป็นนักเตะหนึ่งคนเลยที่แฟนหงนั้นแทบไม่เสียดายเลยด้วยซ้ำนะครับกับการสูญเสียไปสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงไปต่อที่อันดับที่ 2สำหรับหลุยส์ซัวเรสนะครับฤดูกาล 2014-2015 กับค่าตัว 81.72 ล้านยูโรนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ซัวเรสฟอร์ม top ที่สุดแล้วเล่นดีที่สุดเก่งที่สุดแล้วนะครับที่เขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหเป็นปีที่แบบโคตรมหัศจรรย์เลยขนาดถูกแบนไปก่อนหน้านี้นะครับจนกระทั่งนะครับซัวเรสเนี่ยก็ย้ายไปบาร์ซ่าซึ่งแฟนหงทุกคนเข้าใจนะครับเพราะจริงๆแล้วซัวเรสจะย้ายไปก่อนหน้านี้แล้วกับอาร์เซนอลนะครับแต่เขาเลือกจะอยู่กับลิเวอร์พูลตอน1ปีในท้ายที่สุดนะครับทีมในฝันของเขาอย่างบาร์ซ่าก็ซื้อตัวไปนะครับเป็นหนึ่งสิ่งละกันที่ลิเวอร์พูลค่อนข้างสูญเสียนะแต่เป็นการสูญเสียที่ทำใจได้นะครับและไอ้เงินที่ได้จากซัวเรสเนี่ยแทบไม่ได้กลับมาทำประโยชน์เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าไปซื้อตัวอิเล็กเคคระมานะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ drop ไปช่วงหนึ่งเลยหลังจากนั้นและไปที่อันดับที่1สำหรับฟิลิเป้คูตินโญ่ฤดูกาล 2017-2018 กับค่าตัว 135 ล้านยูโรเรียกได้ว่านะครับเป็นดีลมหากาพย์ในตำนานนะครับว่าร้องไห้หาพ่องเธอเหลือนะครับที่แฟนหงนั้นก็ต่างนะครับโอ้โหเกลียดชังมากเลยสำหรับคูตินโญ่ในตอนนั้นเพราะคูตี้นั้นเนี่ยจริงๆตอนนั้นเนี่ยก็ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็คือเป็นปีเดียวกันเลยแหละที่ลิเวอร์พูลได้ซาร่ามาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็คาดหวังแล้วว่าเดี๋ยวคูตี้เนี่ยมาเล่นนะกลางรุกซาร่าปีกขวาคงเป็นอะไรที่แบบเทพมากเลยแต่ปรากฏว่าอยู่ได้เพียงแค่ครึ่งฤดูกาลนะครับคูตี้ของเรานั้นเนี่ยก็ย้ายไปอยู่บาร์ซ่าหลังจากนั้นนะครับฟอร์มการเล่นของเขาความมั่นใจอะไรต่างๆก็ drop ลงไปนะครับและไม่สามารถกลับมายืนในที่เดิมของตนเองได้เป็นหนึ่งดีลที่คุ้มค่าสำหรับลิเวอร์พูลเพราะหลังจากนั้นเอาเงินนี้นะครับมาเล่นแร่แปรธาตุยับๆเลยนะครับอย่างเช่นนะครับซื้อฟานไดซื้ออลิซองเบเกอร์นะครับจนทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถนะครับยิ่งใหญ่มาได้จนถึงตอนนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 อันดับนักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นขายไปได้แพงที่สุดแล้วของสโมสรนะครับก็จริงๆเนี่ยก็จะมีนะครับนักเตะเนี่ยยุคใหม่เนี่ยเนาะก็คือช่วง 10 ปีกว่ามานี้นะครับก็เป็นเพราะว่าด้วยค่าเงินที่เฟ้ออะไรต่างๆ มากมายและทุกคนคิดว่านะครับนักเตะคนไหนที่ลิเวอร์พูลเสียไปรู้สึกเสียดายมากที่สุด หรือคนไหนที่คิดว่า แต่ค่าตัวคุ้มแล้วนะครับคุ้มแล้วล่ะที่แบบว่าได้มาก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ